รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนายธวัช เพ็งสลุง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ สรุปผลการดำเนินงานช่วง หก เดือนที่ผ่านมาในการบริหารงานด้านต่างๆนั้นมีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์โดยใช้วงจรของเดมมิง พี ดี ซี เอ มาใช้ในการพัฒนาแก้ไขปัญหาของโรงเรียนคุณภาพของนักเรียนสามารถดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานที่กำหนดไว้ดังต่อไปนี้ ด้านบริหารวิชาการจัดให้มีกิจกรรมในการส่งเสริมและการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ตามความถนัดยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์และการเตรียมความพร้อมในการเรียนต่อระดับสูงดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมทัศนศึกษาเข้าค่ายทางวิชาการได้แก่กิจกรรมทัศนศึกษาค่ายวิทยาศาสตร์ทางทะเลของนักเรียนห้องเรียนพิเศษปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และกิจกรรมถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สาม โครงการปฐมนิเทศและปรับพื้นฐานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร สี่ โครงการพัฒนาคุณภาพวิชาการสู่ความเป็นเลิศ สอนเสริมความรู้โอเน็ตให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและสอนเสริมให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ห้า กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองเพื่อแก้ไขปัญหาผลการเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หก กิจกรรมสอนเสริมเพิ่มพูนความรู้นักเรียนห้องเรียนพิเศษในคาบที่เก้า ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สามารถบริหารจัดการโรงเรียนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามกฎระเบียบข้อบังคับนโยบายตามหลักบริหารงานของกลุ่มงานฝ่ายต่างๆได้แก่กลุ่มบริหารวิชาการกลุ่มงานบริหารงบประมาณและบุคคลกลุ่มบริหารงานทั่วไปและกลุ่มกิจการนักเรียนจากการบริหารจัดการสถานศึกษาได้ดำเนินการในกิจกรรมต่างๆดังนี้ หนึ่ง สามารถเข้าร่วมกับชุมชนองค์กรภายนอกโรงเรียนได้ให้การสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆขององค์กรในท้องถิ่นเช่นร่วมจัดการแสดงนาฏศิลป์และการแสดงวงดนตรี สอง โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน และกิจกรรมพิธีสวนสนาม เนื่องในวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ สี่ มีการจัดครูเวรประจำวัน เพื่อดูแลนักเรียนหน้าโรงเรียน สำรวจความเรียบร้อยก่อนเข้าโรงเรียน ห้า มีการให้ขวัญกำลังใจ แสดงความชื่นชมยินดี แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา หก ครูได้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาครูแกนนำ ด้านการออกแบบบทเรียนด้วยดิจิตอลแพลตฟอร์ม จุดที่ ห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ณ โรงแรมขอนแก่นโฮเทล จังหวัดขอนแก่น ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินงานพัฒนาเครือข่ายและชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาให้แก่โรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง มีการจัดระบบเครือข่ายระหว่างผู้อำนวยการ ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง โดยใช้โซเชียลมีเดียเพื่อประชาสัมพันธ์ ผ่านเว็บไซต์และเพจประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน สาม มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดี ระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง จากการบริหารงานและดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบายต่างๆที่กำหนดไว้ภายใต้การดำเนินงานของนายธวัช เพ็งสลุง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร ส่งผลให้ครูและนักเรียนมีผลงานและได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ครูได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ สอง ครูได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทน ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับสหวิทยาเขตห้วยเม็กหนองกุงศรีจำนวน สี่ ประเภท ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สาม นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสหวิทยาเขตห้วยเม็กหนองกุงศรี สี่ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมรอบรู้วรรณคดี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสหวิทยาเขตห้วยเม็กหนองกุงศรี ห้า นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสหวิทยาเขตห้วยเม็กหนองกุงศรี หก นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมคัดลายมือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสหวิทยาเขตห้วยเม็กหนองกุงศรี เจ็ด นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬาบาสเกตบอลชาย เยาวชน สิบแปด ปี ในงานชิงแชมป์จังหวัดกาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์ แปด นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ในงานเปิดเฮือนโคกหนองนา กาฬสินธุ์กรีนมาร์เก็ต โดยจังหวัดกาฬสินธุ์
เพื่อนำชัยให้พ้องเรา